มาชมรอกนะครับ Pflueger Trump นะฮะ ตัวนี้ก็บอกตรงๆว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละครับ จริงๆก็อยากสะสมนะในแนวนี้นะครับ แต่ช่วงนี้มันก็นะภาวะนะครับ ก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ผมลงขายอยู่ใน eBay นะ แต่ว่าหน้าเว็บผมก็ลงนะครับ แต่ราคามันก็จะคนละราคากัน ใน eBay ผมลงไว้ประมาณสัก100กว่าเหรียญนะฮะ แต่ลูกค้าเขาต่อรองมาเหลือ100เหรียญพอดีเลยนะครับ ก็ปล่อยนะครับ ในเว็บรู้สึกว่าจะลงไว้ประมาณสัก 2,000 กว่าๆหรือ 3,000 นี่แหละนะจำไม่ได้ละในเฟซนะครับ แต่ให้ดูสภาพนะ เงาแวบเลยนะครับ เงาเป็นกระจกเลยนะ ฮะ ก็มีรอยขีดข่วนบ้าง แต่ว่าสวยนี่อันนี้ทำความสะอาดให้นะครับ ก็รอส่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งวันนี้นะครับ ส่งไปอเมริกานะ กลับบ้านเกิดนะครับ นะฮะซื้อมาจากญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าเรามาลงขายใน eBay ก็เดี๋ยวส่งกลับบ้านเกิดไปอเมริกานะครับ มีกล่องให้นะครับ มีไดอะแกรมนะครับ กล่องก็คือกล่องเดิมเลยนะครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากที่จะเจอนะครับ นะ ถ้าไม่เก็บจริงๆก็มีสนิมเล็กน้อย ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูดิ ดูความเงานะครับ เป็นกระจกเลย นะฮะ ก็เสียดายนะครับ แต่ว่ารอกถามว่ารอกเก่าก็ยังมีไหมก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ แต่ว่า ราคามันก็นะครับนะ ผมก็ลงไว้ค่อนข้างแรงนะ เอาจริงๆก็ลงไว้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ถ้าชอบถูกใจก็ต่อรองกันได้นะครับ ผมจะเปิดให้ดู นะฮะ ชอบถูกใจก็ต่อรองได้นะครับ พวกนี้นะครับ จริงๆก็อยากจะสะสมแหละนะครับ ก็เลยเปิดราคาไว้แรงนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าอยากแบ่งก็ได้นะครับ แต่ราคาก็แรงหน่อย แต่คุยกันได้ครับ ไม่ซีเรียสตรงนี้ไม่ซีเรียสนะฮะ นะครับ รอกในตู้ก็ร่อยหรอแล้วนะครับร่อยหรอไปเยอะนะฮะ เดี๋ยวของจะมาอีกทีนึงก็ประมาณ วันพฤหัสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณวันพฤหัสนะครับ ก็โอเคเนาะ มาลงให้ชมกันนะครับ ว่ามันสวยงานมันสวยนะฮะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับนะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกสักทีหนึ่งนะครับ แค่นั้นเอง สวยมากตัวนี้นะครับ Pflueger Trump นะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ